วิชาวิทยาศาสตร์ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชในโลกมีมากมายหลากหลายชนิด อาศัยอยู่ตามบริเวณต่างๆบนผิวโลก ซึ่งพืชแต่ละชนิดจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันออกไป ให้เด็กๆช่วยกันสำรวจพืชชนิดต่างๆบริเวณสวนนะคะ ว่าพบพืชอะไรบ้าง ไปสำรวจกันเลยค่ะ พืชชนิดที่หนึ่งที่พบก็คือสนฉัตร ชนิดที่สองคือข้าวโพด ชนิดที่สามคือทานตะวัน ชนิดที่สี่คือมะพร้าว ชนิดที่ห้าคือมะละกอ ชนิดที่หกคือมะม่วง ชนิดที่เจ็ดคือปรง ชนิดที่แปดคือเฟิร์น ชนิดที่เก้าคือถั่ว ชนิดที่สิบคือดอกบัว ชนิดที่สิบเอ็ดคือมอส ชนิดที่สิบสองคือพริก ชนิดที่สิบสามคือมะเขือเทศ ซึ่งจากการสำรวจพืชภายในสวนนะคะ เราจะพบพืช สิบสาม ชนิด ซึ่งพืช สิบสาม ชนิดนี้สามารถจำแนกพืชออกได้เป็นสองกลุ่ม ตามการสืบพันธุ์ของพืชคือ กลุ่มที่หนึ่ง พืชดอก พืชดอกคือ พืชที่อาศัยดอกในการสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ กลุ่มที่สองคือ พืชไร้ดอก พืชไร้ดอกคือพืชที่ไม่ใช้ดอกในการสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ ซึ่งพืชดอกที่เราสำรวจพบภายในบริเวณสวนได้แก่ มะม่วง มะละกอ มะเขือเทศ มะพร้าว ข้าวโพด ถั่ว พริก บัว และทานตะวัน และพืชไร้ดอกที่เราสำรวจพบภายในสวนได้แก่ เฟิร์น มอส ปรง และสนฉัตรค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกกันค่ะ พืชดอก พืชดอกหมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะมีดอกไว้สำหรับสืบพันธุ์ จัดเป็นพืชชั้นสูง ได้แก่พืชส่วนมากที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไป อาทิเช่น กุหลาบ ฟักทอง มะเขือ ดอกบัว ดอกมะม่วง ซึ่งพืชเหล่านี้จัดเป็นพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรหมายถึงช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินติดต่อกันไปจนจบและมาพบที่จุดเริ่มต้น เราเรียกว่าวัฏจักร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกคือ การเปลี่ยนแปลงของพืชดอกตั้งแต่งอกจากเมล็ด กลายเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนจะค่อยๆเจริญเติบโตเรื่อยๆ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ พืชก็จะออกดอก ซึ่งทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดที่จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนของพืชต่อไปได้ค่ะ ซึ่งจะวนเวียนเช่นนี้ต่อไปเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชที่มีดอกทุกชนิด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะออกดอกเมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ภายในผลมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูกหรือเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา จากนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ สามารถออกดอกออกผลได้ต่อไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกดังกล่าว เราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอกสามารถแบ่งได้สามระยะ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่เป็นผลและเมล็ด ภายในเมล็ดจะมีต้นอ่อนของพืชซึ่งจะประกอบไปด้วยใบเลี้ยง ยอดแรกเกิด และรากแรกเกิด ในช่วงเวลาที่ยังเป็นผลเมล็ดจะแพร่กระจายไปยังที่ต่างๆเพื่อขยายพันธุ์ ระยะที่สอง ระยะเป็นต้นอ่อน เมื่อพืชมีรากงอกออกมาจากเมล็ด พืชก็จะเข้าสู่ระยะเป็นต้นอ่อน ซึ่งต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นโตเต็มวัย ระยะที่สาม ระยะที่โตเต็มที่ พืชจะมีการผสมพันธุ์ในระยะที่โตเต็มที่ พืชจะมีการออกดอก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผสมพันธุ์ เมื่อดอกได้รับการฉายละอองเรณู จนเกิดการปฏิสนธิแล้ว กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้งและหลุดร่วงไป และผลก็จะค่อยๆเจริญเติบโต และจะกลับเข้าสู่ระยะที่หนึ่งก็คือระยะของเมล็ดพืชนั่นเองค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของต้นถั่ว ต้นถั่วมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สองถึงสาม เดือน เริ่มจากต้นถั่วที่เจริญเติบโตเต็มวัย จะออกดอก ดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดของพืช เมื่อเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป วัฏจักรชีวิตของต้นพริก ต้นพริกมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก เดือน ต้นพริกที่เจริญเติบโตเต็มวัย จะออกดอก ดอกมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ภายในผลก็จะมีเมล็ด เมื่อเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพริกที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไป วัฏจักรชีวิตของต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สามถึงสี่ เดือน ต้นข้าวโพดที่เจริญเติบโตเต็มที่ จะออกดอก เมื่อดอกมีการถ่ายละอองเรณูหรือมีการปฏิสนธิ ดอกก็จะเปลี่ยนไปเป็นผล ซึ่งภายในผลมีเมล็ดพืช เมื่อเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นข้าวโพดที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป วัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สองถึงสาม เดือน ต้นมะเขือเทศที่เจริญเติบโตเต็มที่ จะออกดอก ดอกเกิดการถ่ายละอองเรณู มีการปฏิสนธิกัน เมื่อดอกมีการปฏิสนธิดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดพืช เมื่อเมล็ดพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนของต้นมะเขือเทศ ต้นอ่อนของต้นมะเขือเทศก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะเขือเทศที่โตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป จากตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอก สามารถสรุปวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ดังนี้ พืชที่มีดอกทุกชนิดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะมีดอกออกมา เมื่อดอกมีการถ่ายละอองเรณู หรือได้รับการผสมพันธุ์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง กลายไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดพืชอยู่ข้างใน เมื่อเรานำเมล็ดพืชไปปลูกหรือเมล็ดพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เมล็ดพืชก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ซึ่งต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นพืชมีรากลำต้นใบ พร้อมที่จะขยายพันธุ์หรือสืบพันธุ์ต่อไป การเปลี่ยนแปลงของพืชดอกเหล่านี้เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ซึ่งพืชดอกแต่ละชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันออกไป